Hello မိကလာပါခင်ဗျာဒီကနေ့ကျွန်တော် Thai Sigapore နေ့စည်ဘဝစကလုံးแท้ကเนาะစကပြိုးလေးပေါ့เนาะင 8G ကเจดี้ပြုတ်จัดตอดတယ်ဆိုတော့ Thai Sigapore เล่ကိုကျွန်တော်ပြုတ်လောက်ไปตอดมาဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာเนาะဟုတ်แกင 8G ကเจดี้ပြုတ်จัดตอดတယ်ဆိုတော့ Thai Sigapore เล่ก็เราจะจ้องได้เบลุမျိုးเอ่อပြောจําไม่ได้สุดาเราจะเล่าจิตใจออกครับขะกระดุมหลุดจากเสื้อของฉัน กระดุมหลุดจากเสื้อของฉันไอจีก็เจดีเปียวจาตัวแดกระดุมหลุดจากเสื้อของฉันกระดุมหลุดจากเสื้อของฉันไอจีก็เจดีเปียวจ่าตัวเดคุณกําลังจะทําอะไรคุณกําลังจะทําอะไรไมีปาลงมาลุแลยคุณกําลังจะทําอะไรคุณกําลังจะทําอะไรไมีป่าลงมาลุแลยก่อนอื่น ต้องหารกระดุมก่อนอื <Wolver ine> <met tenido appeal> ่นต้องหากระดุมปัทมาโสอเนเนจเตดิโกะอเยชายอเมก่อนอื่นต้องหากระดุมก่อนอื่นต้องหากระดุมปัทมาโสอเนเนจเตดิโกะอเยชายอเมคุณทำตกหายที่ไหนคุณทำตกหายที่ไหนมีประมาณจะเปี่ยวเคยด่าเลย คุณทำตกหายที่ไหนคุณทำตกหายที่ไหนมีใบมาจ้าเปียวแค่์ดเลยฉันไม่รู้ฉันไม่รู้งามมตตีบูฉันไม่รู้ฉันไม่รู้งามมตตีบูกระดุมมันหายาและคุณดูที่กระเป๋ากเกงของคุณหรือยังกระดุมมันหายาและคุณดูที่กระเป๋ากเกงของคุณหรือยัง เจดียก็ฉายาแขดเดปีดอไม่แย่พ้องปีไอเดวยูจีบีบีลากระดุมมันหายากและคุณดูที่กระเป๋ากางเกงของคุณหรือยังกระดุมมันหายากและคุณดูที่กระเป๋ากางเกงของคุณหรือยังเจดียก็ฉายาแขดเดปีดอไม่แย่พ้องปีไอเดวยูจีบีบีลานั่นเป็นความคิดที่ดี นั่นเป็นความคิดที่ดีอดีอาจารย์นะเก่าเดมนั่นเป็นความคิดที่ดีนั่นเป็นความคิดที่ดีอดีอาจารย์น,นะ,กะเ,ากาเก่าเดมครั้งหนึ่งฉันพบกระดุมที่กระเป๋ากาเกงครั้งหนึ่งฉันพบกระดุมที่กระเป๋าเกงแต่ขาก้าพร้อมอบีแย่ไอเทมมาเจดีกูตุยเดย ครั้งหนึ่งฉันพบกระดุมที่กระเป๋ากาเก๋ครั้งหนึ่งฉันพบกระดุมที่กระเป๋ากาเก๋ตะขากาผองบีเยอะไอเทมาเจดีกูด้วยเดให้ฉันดูสิให้ฉันดูสิงาอุปยาจิให้ฉันดูสิให้ฉันดูสิสงาอุปยาจิ ไม่มีไม่ได้อยู่ที่นี่มาชี้บูที่มาไม่ชีบมมช้บูไม่มีไม่ได้อยู่ที่นี่ไม่มีไม่ได้อยู่ที่นี่มาชี้บูที่มาไม่ชีบูมมบเสื้อเชิดหลายตัวมาพร้อมกับกระดุมพิเศษเสื้อเชิดหลายตัวมาพร้อมกับกระดุมพิเศษเอ็งจีตัวเมียค่ะเจดีอปูถุยปลาเด เสื้อเชิ้ตหลายตัวมาพร้อมกับกระดุมพิเศษเสื้อเชิ้ตหลายตัวมาพร้อมกับกระดุมพิเศษเอจี NG. จอดอเมียม,ม,มากาเจทิอปูถวีปาลาเดคุณพูดถูกคุณพูดถูกมียเปียวระแมเดคุณพูดถูกคุณพูดถูกมียเปียวระแมเด อ,นนอันนี้มีกระดุมพิเศษอันนี้มีกระดุมพิเศษทีมาเจดีอปูดปิปลาเดอันนี้มีกระดุมพิเศษอ,อันนี้มีกระดุมพิเศษทีมาเจดีอปูดวิปลาเดตอนนี้สิ่งที่คุณต้องทมคือเย็บมันตอนนี้สิ่งที่คุณต้องทำคือเย็บมัน อคูเมลอยมากะเอ๋าถาโกฉุ่ยามิตอนนี้สิ่งที่คุณต้องทําคือเย็บมันตอนนี้สิ่งที่คุณต้องทําคือเย็บมันอคูเมลอยมากะเอ๋าถาโกฉุ่าย,ยามิโอเคดีไทซึกะเปียวบ่นะงาเอจิก้าเจ๋ดีเปี่ยวจาตั้วเดสุดะไทซึกะเปียวกะซ่าจ้องหาติลောက်บะเวเนาะโอเคจนแล้วแต่พันบ่เนาะดีตะ แต่เช้าตะขาดจะนอนเปียภาพเปียเปีย่อ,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 อมาเพียป่าเลยครับเนี้ยกระดุมหลุดจากเสื้อของฉันง่าไอจีกาเจดีเปียวจาตัวเดะคุณกำลังจะทำอะไรเมีป่าโลมารูเลก่อนอื่นต้องหากระดุมปทมาโสอันนี้เนี่ยเจดีหัวไอจีฉายาแม่คุณทำตกหายที่ไหนเม่ ไปมาเจ้าเปียวแคดเลยฉันไม่รู้งานเมตตี้บูกระดุมมันหาย,ยากและคุณดูที่กระเป๋ากะเกงของคุณหรือยังเจดีกรใชายะแคเดปิโอเมยแย่พองปีไอตุลกุจิบีบีลานั่นเป็นความคิดที่ดีไอ้ดีอาจารย์กะเกาเดอครั้งหนึ่งฉันพบกระดุมที่กระเป๋ากะเกงครั้งหนึง่ง ฉันพบกระดุมที่กระเป๋ากาเก่งแต่ข่าครับเพราะบีเอไอเทมาเจดีกูดุยเดให้ฉันดูสิงากูพปจีจิไม่มีไม่ได้อยู่ที่นี่ไม่ช i ่บูที่มาไม่ช u บูเสื้อเชิ้หลายตัวมาพร้อมกับกระดุมพิเศษไอดีตัวดอเมีเมีกะเจดีอปูด,ดวยปลาละาเดคุณพูอถูกมีเปียรับาแมนเด ตอนนี้มีกระดูกพิเศษที่มาเจดีย์อปโปว์รีปาล่ะเด้ตอนนี้สิ่งที่คุณต้องทำคือเย็บมันมีอะคูมีเลื่อยามากา็เออดาโกฉุ่ยามาโอเคนี่สีบวชสะกลงนี้ติบ่เนาะที่หน้าไอจีก็เจดีย์ปลอกชะตัวดวว้วยโซ่ด้วยท้ายซิกะเปียวเล่ก็รอจนเดี๋ยวเราเนอะเอาซอดมาผิดไปได้ท้ายซิกะเปียวเล่หลานเนจะต่อไม้เสมียงอตะตั่ว อเซปีเมโลจํานวนเมียลิบาร์เดคะมายอารโลโกเจซุติมาเดคะมายอ